พาน้องกับหลานมากางเต็นท์ที่ผาหัวนาคจังหวัดชัยภูมิ แต่ละคนไม่เคยกางเต็นท์นอกสถานที่เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะใช้ชีวิตยังไงสวัสดีค่ะทริปนี้ผู้ชิ้นพาสมาชิกที่จังหวัดอ่างทองมาเที่ยวชัยภูมินะคะ
สวัสดี
อันนี้ก็จะเป็นวันที่สามแล้ว วันนี้มีความตั้งใจจะขึ้นไปกางเต็นท์ก็ที่ผาหัวนาคจังหวัดชัยภูมิ
วัน
แค่เริ่มเดินทางก็ผิดพลาดทางเทคนิคแล้วนะคะพี่ลูกชิ้นจับ จี พี เอส ไปที่ผาหัวนาคสรุปว่ามันไปอยู่ในป่ายังไงก็ไม่รู้
พี่ลูก
ก็เลยจอดรถสอบถามคนแถวนั้นเพราะว่ามันมีเหมือนสำนักงานอะไรไม่รู้ว่ามีนักท่องเที่ยวหลงมาบ่อยเดี๋ยวพาขับไปความที่ดูข่าวเยอะก็ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเลยนะคะ
บอก ด้วย
ว่าน้องเขาจะพาเราไปไหนหรือเปล่า
ขับ
รถตามน้องมาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ถึงหน้าด่านอุทยานแล้วนะคะ สรุปว่าปลอดภัยขอบคุณน้องมากๆพี่ลูกชิ้นก็เลยให้ติปน้องเขาไปสองร้อยนะคะ อุตส่าห์พาขับออกมาแล้วน้องเมืองก็ให้ไปอีกหนึ่งร้อยแนะนำนักท่องเที่ยวใหม่แบบพี่ลูกชิ้นนะคะ ถ้าใครจะขึ้นมากางเต็นท์ที่ผาหัวนาคให้จับ จี พี เอส มาที่มอหินขาวจับ
ถ้าเรา
จี พี เอส มาที่ผาหัวนาคเลยเขาจะพามาเส้นทางแบบพี่ลูกชิ้นนะคะ ก็คือลำบากมากที่แล้วไม่หลงปีนี้ดันหลงซะได้ทริปนี้มีเด็กสามขวบอยู่หนึ่งคนนะคะ
ปี
ก็คือน้องวายุตามมาด้วยน้องบอกว่าพร้อมลำบากไม่งอแงแน่นอนไปไหนไปกันสองวันที่ผ่านมาน้องวายุก็พิสูจน์ตัวเองแล้วนะคะ
น้อง
ไม่งอแงไม่ร้องไห้เลยสักนิด แค่มีนมใส่ขวดดูดกับหมอนเน่าวายุสามารถนอนได้ทุกที่ ส่วนค่าเข้าอุทยานเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายคนละสามสิบบาท แต่ว่าถ้ามานอนกลางเต็นท์นี่ก็คือต้องจ่ายเพิ่มอีกสามสิบ สรุปโดยรวมพวกเราจ่ายคนละหกสิบบาท แต่ว่าน้องวายุเนี่ยอายุสามขวบไม่เสีย วันที่เรามากางเต็นท์เนี่ยเป็นช่วงพายุเข้าก็จะมีฝนตกปล่อยๆตลอด เต็นท์ที่น้องกับหลานเตรียมมาเนี่ยกันฝนไม่ได้เราก็เลยต้องเช่าของอุทยานเพิ่มอีกสองเต็นท์อุทยานเนี่ยหลังใหญ่เลยนะคะ
เต้น
ค่าเช่าเต็นท์อยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าบาท พวกเราไม่รู้นะคะว่าที่อุทยานเขามีเต็นท์แบบกางสำเร็จให้เช่า ถ้ารู้อย่างนี้นะไม่เตรียมเต็นท์มาเลยเตรียมแต่เครื่องนอน ตอนนี้เรื่องเต็นท์จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เต็นท์ของตัวเองสองเต็นท์แล้วก็เช่าของอุทยานอีกสองเต็นท์ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นก็จะทำอาหารกินแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ มีไข่เจียวผัดผักบุ้งแล้วก็ยำปลากระป๋อง ก่อนที่จะขึ้นมากางเต็นท์พวกเราเตรียมซื้อของจากโลตัสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็มีพวกน้ำพริกด้วยซื้อมาสามกระปุก ถ้ามีน้ำพริกกินเนี่ยรอดแน่นอน ตอนแรกภาพในหัวก็คือนั่งชิลๆทำอาหารกินนั่งชมธรรมชาติสรุปก็คืออย่างที่เห็นเลยนะคะ หลานตกเก้าอี้ไปอีกแล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ
ตอน
ว่าการกางเต็นท์เนี่ยเหมาะกับพวกเราไหมเพราะว่าเหนื่อยมาก อุปสรรคยังไม่จบนะคะ จะเสียบหม้อหุงข้าวกับแบตเตอรี่ที่เตรียมมาสรุปว่าแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้เดินไปถามเจ้าหน้าที่อุทยานว่ามีปลั๊กให้เสียบหม้อหุงข้าวไหม
ก็เลย
สรุปว่าที่นี่เขาใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีไฟมาสองวันแล้ว เพราะว่าแดดไม่ออก แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะคะ ที่อุทยานเนี่ยเขาจะมีร้านข้าวขายถึงหกโมงเย็น เราก็เลยไปซื้อข้าวเปล่ามาสิบกล่อง สรุปว่าแก้ปัญหาไปได้นะคะ น้องๆกับหลานๆเนี่ยก็คือกินอิ่ม พอกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแยกกันไปอาบน้ำนะคะ ที่อุทยานเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำบริการสองจุด ปัญหาต่อมาที่เจอก็คือฝนตกไม่หยุดทำให้เต็นท์ที่เราเตรียมมาเนี่ยน้ำเข้าเต็นท์หมดเลยพี่ลูกชิ้นก็มองดูเต็นท์คนอื่นว่าเขาก็ใช้เหมือนกับเราทำไมน้ำไม่เข้า ก็เลยต้องแก้ปัญหาไปนอนรวมกันในเต็นท์อุทยานที่เราเช่ามาสองเต็นท์